ว่างงานตกงานหรือจบใหม่แล้วยังไม่มีงานทำ ปัญหาเหล่านี้กำลังขยายตัวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในยุค COVID-19 ค่ะ แล้วเด็กจบใหม่จะทำอย่างไร มีทักษะอะไรบ้างที่ควรเรียนรู้ และจะมีเครื่องมืออะไรที่จะมาช่วยเสริมทักษะในช่วงวิกฤตนี้ วันนี้แนนจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Future Skill New Career Thailand แพลตฟอร์มออนไลน์ที่จะช่วยติดอาวุธ แล้วก็เสริมทักษะให้กับน้องๆจบใหม่ แล้วก็ช่วยหางานทำให้ด้วยค่ะ Future Skill New Career Thailand เป็นความร่วมมือของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว กับสถาบันอุดมศึกษา สิบเก้า แห่ง ในการพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยหลักสำคัญคือการเตรียมความพร้อมด้านความรู้ให้กับผู้ที่จบใหม่ค่ะ ซึ่งบัณฑิตที่กำลังจบการศึกษาที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นสมัครงานที่ไหน หรือต้องติดอาวุธอะไรให้ตรงกับความต้องการของบริษัทต่างๆ ก็สามารถเพิ่มทักษะพร้อมหางานได้อีกด้วยค่ะ โดยแพลตฟอร์มนี้จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเตรียมพร้อมทำงานได้จริง ด้วย แปด กลุ่มทักษะที่ถูกออกแบบโดย สิบเก้า มหาวิทยาลัยดังทั่วประเทศไทยค่ะ ได้แก่ Smart Innovative Entrepreneur Smart Farming Caregiver Smart Tourism Digital Data Creative Content Food for the Future และ Robotic and เอ ไอ ค่ะ นอกจากนี้ทาง Future Skill New Career Thailand ยังมีแพลตฟอร์มที่รวบรวมงานกว่า หนึ่งหมื่น ตำแหน่ง ที่ครอบคลุมกว่า สิบสอง อุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ และอุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์เป็นต้น ที่จะช่วยให้ผู้เรียนนั้นสามารถหางานที่ตรงตามสายงานได้อย่างง่ายดายและก็สะดวกสบายค่ะ อยากเรียนต้องทำยังไงบ้าง มาดูวิธีการสมัครและการใช้งานกันค่ะ สำหรับขั้นตอนการสมัครเรียนนั้นจะมีอยู่ทั้งหมด หก วิธีง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิวเจอร์สกิล ขีด นิว Career ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช คลิกตรงปุ่มเข้าสู่ระบบ บนด้านบนขวาบนของเว็บไซต์ และกดสมัครสมาชิก จากนั้นเลือกกลุ่มทักษะที่สนใจค่ะ เลือกคอร์สที่สนใจ ตรวจสอบข้อมูล หลักสูตร ระยะเวลา และคุณสมบัติที่ต้องมีในการเรียนคอร์สนั้นๆ และลงทะเบียนเรียนในคอร์สที่สนใจได้เลย และสุดท้ายทางมหาวิทยาลัยจะแจ้งผลการลงทะเบียนเรียนผ่านทางเว็บไซต์และอีเมลของผู้สมัครโดยตรงเลยค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นวิธีการสมัครและลงทะเบียนไปแล้ว มาดูกันว่าภายในเว็บไซต์มีอะไรกันบ้างค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บไซต์ หากต้องการจะหาคอร์สที่เราสนใจก็สามารถคลิกตรงปุ่มคอร์สตรงแถบด้านซ้ายมือค่ะ แล้วเราจะเห็นกลุ่ม แปด ทักษะ เช่น ทักษะเพื่อการพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการนวัตกรรม ทักษะสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอัจฉริยะ ทักษะสำหรับอุตสาหกรรมดิจิทัล อย่างถ้าเราสนใจด้านทักษะอุตสาหกรรมดิจิทัล ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูคอร์สต่างๆในกลุ่มทักษะนี้ และเมื่อเราเลื่อนไปดูแต่ละคอร์สก็จะเห็นว่ามีข้อมูลมหาวิทยาลัย ค่าใช้จ่าย ประเภท เงื่อนไขหลักสูตร และจำนวนที่เปิดรับ และถ้าหากคอร์สเต็มแล้วก็จะขึ้นเป็นตัวอักษรสีแดงว่าจำนวนที่รับเต็มแล้ว และถ้าอยากดูข้อมูลคอร์สแบบละเอียด ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ โดยจะมีข้อมูลพวกคำอธิบายหลักสูตร ทักษะที่จะได้รับ และอาชีพเป้าหมายเมื่อเรียนคอร์สนี้จบอยู่เป็นต้น ถัดจากปุ่มคอร์สก็จะมีปุ่ม Career ที่สามารถคลิกเข้าไปค้นหางานได้เลย อย่างที่บอกว่าเขาเปิดรับมากกว่า หนึ่งหมื่น ตำแหน่ง สามารถค้นหางานได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาจากประเภทงาน ที่จะคัดกรองเฉพาะประเภทงานที่เราสนใจ หรือจะเป็นการค้นหาจากชื่อบริษัท และการค้นหาจากกลุ่มทักษะที่ช่วยให้เรานั้นสามารถหางานได้ง่ายขึ้นค่ะ และเมื่อเราเลือกตำแหน่งงานบริษัทที่ต้องการแล้ว คลิกเข้าไปก็จะสามารถอ่านรายละเอียดต่างๆ จากนั้นคลิกปุ่มสมัครงาน กรอกข้อมูลต่างๆตามฟอร์มลงในระบบ พร้อมแนบ ซี วี ผลงานของเรา จากนั้นคลิกสมัคร หลังจากนั้นก็รอผลและรอการติดต่อกลับจากบริษัทที่เราสมัคร เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ สมัครง่าย ครบ จบในแพลตฟอร์มเดียว Future Skill New Career Thailand ถือเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มจากภาครัฐ ที่จะช่วยเพิ่มทักษะความรู้ แล้วก็ช่วยน้องๆจบใหม่หางานทำด้วยค่ะ นั้นขอแนะนำให้ทุกท่านลองไปใช้กันดูนะคะ